ธุรกิจครอบครัว พามาชมพี่น้องเพิ่นล้างในแตงโมครับ เที่ยวนี้หลายคักเด้อครับผมพี่น้อง บ่แม่นตัน ครึ่งตัน ตีไปครึ่งตัน ครึ่งตันนะครับผม ราคาก็ดีดี สองร้อยกว่าบาท สองร้อย สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบพุ่นนะครับผมพ่อค้าเพิ่นมาให้ รับบ่อั้นมีหลาย มีเป็นตันสิบตันเพิ่นก็ซื้อบริษัท ขายประจำเฮ็ดประจำครับผม ราคาก็ดี ธุรกิจประมาณสามสี่เดือน แตงโมปลูก หกสิบวันก็เก็บ ประมาณสามเดือนครับผมพี่น้อง ธุรกิจนี่ ประจำทุกปีเฮ็ดประจำทุกปี แต่เก่าแถวบ้านนาฝายก็ขายในแตงโมนำแม่นบ่ขายพันธุ์แหมแม่นบ่
ขาย
เห็นคนอยู่บ้านเวลาอันนั้นเขาสิปลูกแตงโมไปซื้อแตงโมบ้านนาฝายเขาว่า
เจ้าก็ไปรับมาขายผู้ละหลายอยู่
ไปเอาเอาพันธุ์พันธุ์มาขาย ถุงละก็หลายตังค์อยู่ พันธุ์แตงโมแพงเด้อครับ อันนี้บริษัทเพิ่นอาจจะส่งออกนอกในหลายประเทศ ก็สิไปเฮ็ดสายพันธุ์นี่ล่ะเพิ่นบ่แตงโมไปเฮ็ดแนวอื่นได้อยู่บ่ เฮ็ดครีมบ่ น้ำมันแตงโมมีอยู่บ่ น้ำมันมีแตงโม <laughs> มันคือน้ำมันงาน้ำมันนี่อยู่บ่ ธุรกิจครอบครัวครับผมพากันเฮ็ด ระยะเวลาประมาณสองสามเดือนนะครับผม ส่ำเงินล้านนี่เนาะ <laughs> เงินล้าน ส่ำเงินล้านนี่สองสามเดือนเท่านั้นหาได้ ธุรกิจนี่ดีกว่าอ้อยพุ่นเด้อครับผม